ค่ะ มื้อนี้มากับบรรยากาศ ครึมๆเด้อค่ะ มากับบรรยากาศครึมๆมาจ้ามาเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวบรรยากาศ เด็กน้อยเลี้ยงงัวเนาะค่ะพี่น้อง งัวเฮาก็เบิดหญ้ากินแล้วค่ะ งัวเฮาก็เบิดหญ้ากินแล้วค่ะพี่น้อง น้ำ กะหมด หญ้าเล็มกะเบิดค่ะพี่น้อง บรรยากาศครึมๆหนานอนเว้นเนาะค่ะ น้ำในห้องกระเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มากับครึมๆครึมๆเลยค่ะ บรรยากาศหนานอนเว้นค่ะพี่น้อง น้องแม่เหมียวกับมา มาจ้าพี่น้อง เป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวค่ะ บรรยากาศ ครึมๆเลยค่ะพี่น้อง แต่อากาศเย็นแล้วก็ลมโชย บรรยากาศหนานอนเว้นเนาะค่ะ น้องงัวเฮาก็กำลัง กินหญ้าค่ะ เล็มหญ้า เสียงลม เสียงลมก็แห้งๆเนาะค่ะ ใบยางกัด ขึ้นเขียวเต็มอีกแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่โลนใบออกเบิดเนาะค่ะ ร่วงใบลงเบิดกับปงขึ้นใหม่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวนยางพี่น้องเฮาก็ได้ รอบๆรอบๆเลย กะสิมี เสียงเขียดจราหน้าห้องเด้อค่ะพี่น้อง เสียงเขียดจราหน้าห้อง น้ำกระบกแล้ว น้องตุ่มซับเฮาค่ะพี่น้อง ใส่น้อน้องตุ่มซับนี่แต่น้องตุ่มเงินนี่ น้องตุ่มซับเด็กดื้ออยู่ข้างแม่ ก็สิได้เสียงได้ยินเสียงมอไซค์พี่น้องเฮามา หยอดน้ำกรดเนาะค่ะ บ่มี บรรยากาศเย็นสบายค่ะ บรรยากาศเย็นสบาย ลมโชยๆเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายสบายค่ะพี่น้อง มาค่ะ มาเป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัวนำกัน วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ บายบายมากกับไปหาหญ้าค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮา มารับชมคลิปนำกันเนาะค่ะ เขามารับชมคลิปนำกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ